หากคุณสนใจ add LINE มาที่ @step2day บอลเดี่ยววันนี้เป็นการพบกันระหว่างเอาก์สบวร์กเจอกับโคโลญจน์ เจอกันในศึกบุนเดสลีกาณสนามเอาก์สบวร์กอารีนาวันที่ 7 มิถุนายนนี้ เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้ต่อปป ความพร้อมของเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ และนัดล่าสุดบุกไปแพ้คารังของแฮร์ธ่าเบอร์ลินมา 2 ประตูต่อ 0 และอยู่ในอันดับที่ 13 มี 31 คะแนนครับในตอนนี้ ด้านสภาพทีมนัดนี้ขุมกำลังหลักยังพร้อมบู๊ทุกตำแหน่ง และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% กันเลยทีเดียว ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-3-1 ครับ และมาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนโคโลญจน์กันบ้างนะครับ ผลงานนอกบ้าน 5 นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 และนัดล่าสุดก็เพิ่งจะโดนไลป์ซิกบุกถล่มไป 4 ประตูต่อ 2 ด้านสภาพทีมนัดนี้ก็ไร้ซึ่งปัญหาครับไม่มีตัวเจ็บหรือตัวแบน และถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่ในระดับ 100% เช่นกัน ซึ่งแผนการเตะนัดนี้คาดว่าจะมาในแบบ 4-2-1-3 ครับ และสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นฝ่ายเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กที่เก็บชัยไปได้มากกว่าโดยการชนะไป 2 จาก 5 เกมครับ จากสถิติและความพร้อมของทั้งสองทีมนั้น ถือว่ายังทำผลงานออกมาได้ไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ครับ แต่เกมนี้ฝ่ายทีมเยือนโคโลญจน์ต้องออกมาเล่นนอกบ้านทำให้เกมนี้เจ้าบ้านเอาก์สบวร์กดูจะได้เปรียบอยู่ไม่น้อยครับ ฟันธงเอาก์สบวร์กชนะ 2-1 ความมั่นใจ 100% ครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดย MM88 Royal